ราคาทองคำวันที่1 ธันวาคม 2568 9:10 น.ภาพรวมราคาทองคำปรับเพิ่มขึ้น500บาท โดยทองคำแท่งรับซื้อ 64,400 บาท ขายออก 64,500 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ 63,111 บาท 8 สตางค์ ขายออก 65,300 บาท นะครับ มีการปรับทั้งสิ้น2ครั้งด้วยกัน ครั้งที่1 9:04 น.ปรับ เพิ่มขึ้น550บาท ครั้งที่2 9:10 น.ปรับลดลง50บาท ภาพรวมปรับเพิ่มขึ้น500บาท ขอขอบคุณข้อมูลจากทองคำราคา .com ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามข่าวสารราคาทองคำอย่างต่อเนื่องผ่านช่องเราได้เลยนะครับ